สวัสดีครับมาใหม่นะครับมาใหม่คลิปสั้นๆนะครับ คนก็บอกว่า มันเล่นอะไรของมัน <laughs> นะครับ อันนี้มาใหม่หัวข้อใหม่เลย หัวข้อ อี พี ที่ห้านะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องรู้ ถ้า จะเสนอขอเช่าทรัพย์จากเจ้าของมาบริหารจัดการยังไงนะครับ อี พี ห้า เดี๋ยวมันมี อี พี ที่แล้วที่มีคนถามไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบใน อี พี นี้แล้วกัน คุณนาวาวีบอกว่าสมมุติพี่ประกาศขายบ้านผมก็ไปซื้อบ้านนั้นมาให้คนเช่าครับ คือคีย์คีย์นะครับสำหรับคนที่จะลงทุนทุนซื้อบ้านแล้วมามาให้คนเช่าอะครับซื้อบ้านลุกซื้อกู้เงินธนาคารแล้วมา มาปล่อยเช่า นะครับ จะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ถึงจะดี มันอยู่ที่มันมีสูตรอันนี้เลยที่ผมจำก็คือถ้าเกิดเราไปกู้เงินธนาคารมาครับก็จำไว้ว่าล้านละ เจ็ดพัน ล้านละเจ็ดล้านละ เจ็ดพัน หมายถึงว่าเงินผ่อนนะครับคือเกณฑ์ในการลงทุน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าแล้วมาลงทุนแล้วไปปล่อยเช่าเนี่ยครับ คีย์หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าการลงทุนนั้นจะดีหรือไม่ดีอะครับอยู่ที่ว่าค่าเช่ามันชนะเงินผ่อนธนาคารไหม มันมีอยู่ตรงนั้น แค่ตัวนั้นเลยพื้นฐานนะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือหัวใจหลักเลย ที่เหลือก็เป็นอย่างอื่นที่ประกอบเข้ามานะครับ คือถ้าเราลงทุนซื้อทรัพย์มามาให้คนเช่าเป็นการลงทุนแบบนี้ครับค่าเช่า ต้องชนะเงินผ่อนเช่นค่าเช่าอ่าเราซื้อบ้านหลังนี้มาหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทแล้วเราบอกว่าอ่าเราไปกู้เงินธนาคารมาหนึ่งล้านบาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน แล้วบังเอิญทรัพย์เนี้ยอ่าเราสามารถหาคนมาเช่าได้ในราคา หนึ่งหมื่น บาทแบบนี้เรามีกระแสเงินสดส่วนต่าง สามพัน ไอ้แบบนี้ถือว่าลงทุนได้ นะครับแต่ถ้าเกิดเรากู้เงินมา หนึ่งล้านบาทเท่ากันผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เหมือนกัน แต่บังเอิญว่าเราสามารถไปหาคนมาเช่าได้แค่เดือนละ ห้าพัน ไอ้แบบนี้ครับเขาเรียกว่า ค่าเช่ามันไม่ชนะเงินผ่อนมันติดลบเดือนละ สองพัน แล้วถามว่าถ้าการลงทุนนี้ติดลบ ถามว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีไหมอ่ะ มันก็เป็นการลงทุนที่ไม่ดีเราก็ต้องหาเงินจากตรง เงินเดือนหรือเงินตรงอื่นมามา มาจุนเจือตรงนี้ที่มันติดลบไป สองพัน อ่าพอเข้าใจนะครับ หลักเกณฑ์มันอยู่ที่ว่า ค่าเช่ามันชนะเงินผ่อนหรือเปล่า ยิ่ง ไอ้ที่ผมพูดว่าค่าเช่ามันชนะเงินผ่อนหมายถึงเราไปกู้ธนาคารมานะเราเราใช้ ใช้พลังทวีเราใช้ โอ พี เอ็ม ใช้เงินของธนาคาร มาเป็นพลังทวีของเรานะครับแต่ถ้าซื้อสดนี่ไปกันใหญ่เลยครับ ไปกันใหญ่หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเอาเงินหนึ่งล้านบาทไปซื้อแล้วเราปล่อยเช่าได้เดือนละเอาสมมติว่า หนึ่งหมื่น แล้วกว่าเราจะคืนทุนหนึ่งล้านบาทที่เราลงทุนไปทั้งก้อนมันต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ผมว่าเอาไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่า นะครับ อ่าขอตอบของคุณนาวาวีประมาณนี้นะครับ สำหรับถ้ามองในระยะยาวสิทธิการเช่าเราต้องหาทรัพย์ไปเรื่อยๆไหมครับ เพราะทรัพย์ไม่ได้เป็นของเราคุณตั้มมองการลงทุนแนวนี้เห็นภาพแบบไหนครับ เหมือนที่ผมบอกไปแล้วว่าการลงทุนในสิทธิการเช่าเนี่ยครับ การลงทุนในสิทธิการเช่าคือ คือมันไม่ได้จำกัด มันไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยอ่ะ มันมีข้อจำกัดตัวเดียวก็คือตัวเรา เพราะการลงทุนในสิทธิการเช่าเราก็ไม่ได้ไปกู้เงินธนาคาร เรา ซึ่งการการถ้าเกิดเราลงทุนแล้วเราไปกู้เงินธนาคาร มันก็จะติดตรงที่เครดิตของเราเครดิตของเราหมายถึงว่า รายได้ของเราประมาณนี้เราก็จะกู้ได้ในระดับหนึ่งเมื่อเรากู้เต็มวงเงิน กับรายได้ที่เรามีณณขณะนั้นแล้วครับ ธนาคารก็จะไม่อนุมัติแล้ว นอกจากว่าเราไปสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง อ่าก็จะก็จะมีเครดิตเพิ่มขึ้นมาซึ่งยังไงยังไงมันก็มีข้อจำกัดนะครับ แต่สำหรับการลงทุนในในสิทธิการเช่า คืออยู่ที่เราเลยเราไหว เท่าไหร่เรามีแรง เท่าไหร่เราสามารถที่จะบริหารจัดการได้เราสามารถรับได้ที่เท่าไหร่ก็ อยู่ที่เราเลยเราก็เจรจาไปเรื่อยๆครับ เราเจอทรัพย์ไหนที่ประกาศขาย หรือมัน ห้องมันว่างแบบนี้ครับดูแล้วมันเอออาคารมันยังดีอยู่แต่ทำไมผู้เช่าถึงไม่เต็มเราก็ลองถามดูว่าปัญหาของเจ้าของเป็นยังไงถ้าเกิดปัญหาของเขาเกี่ยวกับการบริหารจัดการเราก็เสนอ ขอเช่าบริหารจัดการไป แล้วก็เราก็สามารถทำได้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำได้ไปเรื่อยๆ เหมือนที่ผมทำอยู่นะครับมันก็เริ่มมาจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเป็น อ่ามันก็เริ่มมาเรื่อยๆแบบนี้เลยทีละหนึ่งเสร็จทรัพย์ที่หนึ่ง คือเสน่ห์ของอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า มันจะมีก็คือว่าเราไม่ต้องไปทำงาน กับมันอยู่ตลอดนะครับมันเป็นรายได้จากทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ให้เช่าคือรายได้จากทรัพย์สิน เมื่อมันเป็นรายได้จากทรัพย์สินรายได้จากทรัพย์สินก็บอกอยู่แล้วว่าเราใช้ใช้แรงและเวลาของเราอ่ะแค่ช่วงต้นแล้วเมื่อเราเรามีทรัพย์สินนั้นทรัพย์สินก็จะสร้างกระแสเงินสดให้กับเรา โดยที่เราทำงานน้อยมาก ช่วงแรกที่เราลงทุน ที่ไปเจรจานู่นนี่นั่นที่เอาสิทธิ์การเช่ามาบริหารจัดการช่วงแรกอะครับมันจะหนักไหนจะเรื่องของการ ลงพื้นที่สำรวจก่อนอันดับแรกเลย ข้อแรกเลยลงพื้นที่สำรวจเจรจาขอเช่าจากเจ้าของ เมื่อเจรจาขอเช่าจากเจ้าของสมมุติได้มาแล้วได้มาแล้วเราก็ต้องมาปรับปรุงซ่อมแซม ข้อที่สามข้อที่สี่ก็หาผู้เช่า หาผู้เช่าเสร็จเมื่อผู้เช่าเต็ม ก็หลังจากนั้นมันก็เป็นการทำงานรายเดือนเดือนละครั้งจดมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟแจ้งค่าเช่า แค่นี้ อาจจะมีช่วงระหว่างเดือนมีซ่อมอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆอ่างานมันก็จะมีอยู่เท่านี้ ทำให้เรามีเวลาว่างเรามีเวลาว่างที่จะไปทำทรัพย์ เพิ่มขึ้นทรัพย์ที่สองทรัพย์ที่สามเมื่อเสร็จทรัพย์ที่สองเราก็ไปทำทรัพย์ที่สามได้ ทำทรัพย์ที่สามเสร็จก็ไปทรัพย์ที่สี่ได้มันก็จะกลายเป็นฟาร์ม อ่ามันก็จะกลายเป็นฟาร์มโคนม เหมือนที่โค้ชเคยสอนฟาร์มโคนมโคโคนมมันก็จะผลิตนมให้กับเราเรื่อยๆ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 ทุกวัน มีวัวตัวหนึ่ง อ่าเราขุนวัวมาจนวัวตัวนี้สามารถผลิตน้ำนมได้แล้ว โอเค มันก็จะสามารถมีน้ำนมก็ใช้ระบบรีดนมนู่นนี่นั่นในตัวนั้นเราก็ไปขุนอีกตัวหนึ่ง ตัวที่สองสำเร็จตัวที่สามก็ทำต่อตัวที่สี่ตัวที่ห้าก็ทำต่อทำได้ไม่จำกัดไม่ได้ติดเครดิตอะไรเลย ทำได้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อมันโตมากขึ้น เราก็บริหารจัดการมากขึ้นเราก็อาจจะสร้างทีมก็ได้ อืมสร้างทีมยังไงเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังเพราะตอนนี้ของผมก็ทำไม่ไหวแล้วเหมือนกันก็ต้องสร้างทีมขึ้นมา อ่านะครับมันทำได้เรื่อยๆครับ โอเคนะครับยังไม่ได้เข้าหัวข้อเลยการเสนอขอเช่าทรัพย์จากเจ้าของมาบริหารจัดการสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับเดี๋ยวขอเข้าไปใน อ่า วันนี้จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อที่คนจะไม่ได้คนคนข้างหลังเข้ามาดูก็จะได้แบบจับ ใจความได้เลย <laughs> อ่านะครับตอบไปแล้วตามนั้นนะครับ อ่า สำหรับ อี พี นี้ครับ อี พี ที่ห้านะครับการเสนอขอเช่าทรัพย์จากเจ้าของ ทรัพย์มาบริหารจัดการสิ่งที่ต้องรู้คืออะไรนะครับสำหรับผมสิ่งที่ต้องรู้เลยข้อหนึ่ง อันดับแรกเลย คือเราต้องรู้ตัวตัวตัวเราก่อนก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไรก็ตามเราก็ต้องรู้จักตัวเราเองก่อน อันเนี้ยเรารู้จักแล้วว่าเราอ่ะจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า แต่อสังหาริมทรัพย์ให้เช่ามันก็ไม่ได้มีแค่ประเภทเดียวมันมีหลายประเภท เราก็ต้องไปดูว่าเรา ถนัดประเภทไหน การเลือก การเลือกอสังหาริมทรัพย์ ให้เช่าเนี่ยครับ ว่าตรงจริตเราเราชอบบ้านแบบไหนมันมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโด ซึ่งทั้งทั้งหมดประเภททั้งทุกเขาเรียกอะไรอะ ทุกประเภทของอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ยครับก็จะมี กลุ่มลูกค้าคนละแบบกันคนละสไตล์กัน เราอยากไป <laughs> เราอยากไปอะไรผมจะใช้คำว่าไปคลุกคลีอะครับเออไปเราอยากเจอเจอเจอลูกค้าแบบไหนอะครับอยู่ที่การเลือกของทรัพย์ ว่าเราเลือกทรัพย์แบบไหนไป เลือกทรัพย์แบบไหนราคาเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้เป็นตัวกำหนดกลุ่มลูกค้าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยเราเนี่ยแหละจะ ลงทุนในทรัพย์ประเภทไหน หา keyword เพราะว่าแต่ละประเภทการทำการตลาดก็ก็ต่างกัน การวิเคราะห์คู่แข่งการสำรวจคู่แข่งก็ต่างกัน นะครับแต่ละประเภทไม่เหมือนกันเลย แค่ราคาต่างกันราคาค่าเช่า สองพัน กับค่าเช่า สามพัน กลุ่มลูกค้าก็คนละกลุ่มกันแล้ว ความปวดหัวความวุ่นวายก็คนละอย่าง นะครับอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเล่น ประเภทไหน ข้อที่สองที่ต้องรู้ ถ้าเกิดเราเราจะขอเช่าจากเจ้าของมาบริหารนะครับ ก็คือเราเมื่อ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 เรารู้แล้วว่า เราเราอยากลงทุนในทรัพย์ประเภทไหนเรารู้แล้วนะสมมุติเราอยากลงทุนในบ้านเช่าเป็นบ้านบ้านเป็นหลังเออบ้านเป็นหลังสมมุติบ้านเป็นหลัง เราก็ต้องไปสำรวจตลาดว่าราคาค่าเช่าบ้านแบบนี้ครับบ้านที่เราที่เราจะเอามาลงทุนที่เราจะไปเสนอขอขอเช่าจากเจ้าของนะครับ ไปสำรวจคู่แข่งว่า เขามีอะไรบ้างทรัพย์เหมือนกัน กับที่เราเลือกไว้ไปสำรวจว่า ค่าเช่าเท่าไหร่ บ้านเป็นอย่างไร ในบ้านมีอะไรให้บ้าง นะครับไปสำรวจไปเปรียบเทียบมาให้ได้ว่า คู่แข่งของเราอะครับเป็นยังไง อ่า เมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วว่าเราจะลงทุนทรัพย์ประเภทนี้อพาร์ตเมนต์แบบนี้เราก็ต้องไปดูอพาร์ตเมนต์คู่แข่งว่า เขาค่าเช่าเท่าไหร่อ่าค่าเช่าในแต่ว่าไม่ได้ดูดูแค่ รายเดียวนะดูเป็นสิบสิบอ่ะดูเปรียบเทียบเป็นสิบสิบแล้วเราจะมีข้อมูล เป็นเป็นเป็นการเฉลี่ย ว่า ค่าเช่าในสิบประเภทเนี้ยไม่ใช่สิบประเภทในในประเภทเนี้ยแต่สิบที่ค่าเช่าเหมือนกันไหม ในห้องมีอะไรให้บ้างเหมือนกันไหมเราก็จะได้มากำหนด ค่าเช่าของเราได้กำหนดรูปแบบห้องพักของเราได้ อ่านี่เรารู้สองข้อแล้วนะรู้ประเภท ทรัพย์ที่เราจะลงทุน สอง รู้ราคาค่าเช่า เพราะว่ารู้ราคาค่าเช่าประเภทของทรัพย์ที่เราจะไปลงทุน เพราะอันเนี้ยมันจะเป็นเราต้องต้องไปเช่าเขามาบริหารเราต้องรู้ค่าเช่า ของทรัพย์เราก่อนในตลาดว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ทีนี้ข้อที่สาม เราก็ต้องประเมินให้ได้ว่า ผลตอบแทนการลงทุนของเราอ่ะ มันคุ้มกันไหม กับการลงทุนผลตอบแทนกับการลงทุนตรงนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเป็นสูตรเป็นอะไรไม่เอาแบบง่ายๆเลย ง่ายๆเลย ค่าเช่า เมื่อเมื่อเราสำรวจราคาคู่แข่งแล้วเราก็จะรู้สมมุติเราไปได้บ้านมาหนึ่งหลังใช่ไหมครับเราไปได้บ้านมาหนึ่งหลัง ราคาค่าเช่าในตลาด หนึ่งหมื่น บาท บ้านแบบเนี้ยบ้านที่เราสนใจจะไปเช่าเขามาลงทุนเนี่ย หนึ่งหมื่น บาท เรารู้แล้วว่าค่าเช่า หนึ่งหมื่น บาททีนี้เราก็ต้องอวิเคราะห์ผลตอบแทนของเราว่า ใน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เรารับได้ที่เท่าไหร่เรา เราอยากได้กำไรจากทรัพย์เนี่ยคุ้มความเหนื่อยของเราการเสียเวลาของเราการทุ่มเทของเราไปต่อเดือนเนี่ยเรารับได้ที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขยับราคาค่าเช่าของทรัพย์ได้เลย เพราะว่าราคาตลาดเขาจะเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วลูกค้าเขาก็จะรู้เมื่อลูกค้าเขาก็เวลาเขาหาบ้านเช่าเขาก็ลงพื้นที่เหมือนกันเขาก็เปรียบเทียบเหมือนเรานี่แหละแต่ว่า ถ้าเกิดเราอยากอยากประสบความสำเร็จในการลงทุนเราก็ต้องลงพื้นที่หรือว่าเราสำรวจข้อเปรียบเทียบให้เยอะกว่าลูกค้า ลูกค้าสำรวจไปห้าหลังห้าที่เราต้องต้องเป็นสิบเป็นสิบห้าเป็นยี่สิบเพื่อที่จะได้ อ่ารู้ รู้ตลาดตรงนั้นเราก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในในทรัพย์นั้นนะครับ อ่าอยากจับเสือมือเปล่า เราก็ต้องมีความรู้ในการจับเสือด้วยไม่ใช่กระโดดลงไปแล้วไปจับเสือแน่นอนเสือกัดตายเลย นะครับ เมื่อเรารู้ รู้ค่าเช่า รู้แล้วว่าเราเรา คุ้มกับความเหนื่อยที่เราจะไปเช่าทรัพย์มาบริหารจัดการแล้วไม่เจ็บตัวกับเราด้วยเราจะ ไปขอเช่าเขาที่เท่าไหร่ อ่าสมมติ สมมติสมมติไปเสนอขอเช่าเขาที่ ห้าพัน บาทไอ้แบบเนี้ยเราได้ผลตอบแทนการลงทุนทันทีก็คือ ห้าพัน บาทอันนี้ผมสมมุตินะสมมุติ มันอยู่ที่การไปเจรจากับเจ้าของมันอาจจะได้แค่ สองพัน สามพัน ความพอใจของผลตอบแทนการลงทุนของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน ผมอาจจะผมบอกว่าเออมันอยู่ใกล้บ้านผมนี่เองติดกันเลยถัดกันไป สามสี่ หลัง ผมได้กระแสเงินสดส่วนต่างสัก สองพัน สามพัน ผมก็โอเคแล้ว อืมเพราะเพราะมันก็อยู่ใกล้ๆกันขับรถไปนิดเดียวก็มันไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรมากผมว่าโอเค สามพัน สองพัน ผมโอเค แต่สำหรับอีกคนนึง อ่าเขาบอกว่า โอ้เขาต้องขับรถมาไกลเว้ยเขาต้อง ซ่อมแซมปรับปรุงนู่นนี่นั่นอาจจะ ห้าพัน สมมติ ห้าพัน แล้วกัน ราคาค่าเช่า หนึ่งหมื่น บาทไปเสนอขอเช่าจากเจ้าของ ห้าพัน เราได้กระแสเงินสดส่วนต่าง ห้าพัน อันนี้คือกำไรที่เราได้รับแล้ว นะครับ อ่านี่คือยกตัวอย่าง ประมาณนี้นี่คือหลักเกณฑ์หลักการในการที่เราจะไปเสนอขอเช่าทรัพย์จากเจ้าของมาบริหารจัดการสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือรู้ก่อนว่า ทรัพย์ที่เราจะไปลงทุนเนี่ย จะไปเช่ามาเนี่ยเป็นประเภทไหน อ่าที่มันตรงจริตกับเรา บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดแล้วแต่โรงแรมก็ยังได้ อพาร์ตเมนต์ทั้งตึกก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วก็เราก็ต้องสำรวจไปต่ออีกว่าคู่แข่งของเราในทรัพย์แบบเนี้ยมันเป็นราคาเท่าไหร่ เราก็จะได้เปรียบเทียบกันว่าราคา ของคู่แข่งราคาในตลาดเท่านี้ เราไปเสนอขอเช่าเท่านี้เจ้าของโอเคไหมถ้าเจ้าของโอเคเราก็ได้กำไรตามที่เราต้องการเจ้าของก็ไม่ต้องบริหารจัดการไม่เหนื่อยก็วินวินกันทั้งสองฝ่าย นะครับ สูตรมันก็มีแค่นี้ครับประมาณนี้ อืม ก็ถ้าเขียนเป็นสูตรก็ความสาผมเขียนไว้นะก็คือกำไรส่วนต่าง เออผมใช้เลยคำว่ากำไรส่วนต่างเลยเท่ากับความสามารถการทำรายได้ของทรัพย์นั้นทั้งหมด ทั้งหมดเลย ของทรัพย์นั้น ลบกับราคาที่เราไปเสนอขอเช่าเหมือนยกตัวอย่างเมื่อกี้บ้านเช่า หนึ่งหมื่น บาทในราคาตลาดเราไปเสนอขอเช่า ห้าพัน บาทเราก็ได้กำไร ห้าพัน บาทแต่ถ้าในกรณีกลับกันน่ะ กลายเป็นอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาอพาร์ตเมนต์สัก ยี่สิบห้อง อพาร์ตเมนต์ยี่สิบห้อง แล้วแต่ละห้องให้เช่าห้องละ สองพัน บาท อ่า แล้วสมมติเราไปปล่อยเช่าแล้วมันเต็มหมดเลยความสามารถของทรัพย์นั้นคิดทั้งหมดเลย ห้องละ สองพัน บาทคูณยี่สิบห้องก็เป็น สี่หมื่น บาทต่อเดือน สี่หมื่น บาทต่อเดือนเราไปเสนอขอเช่าจากเจ้าของอาจจะ สามหมื่น บาท เราก็ได้กำไร หมื่นหนึ่ง หรือถ้าเราไปเช่าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่น บาทเราก็ได้กำไร สองหมื่น บาท ได้ส่วนต่างมา สอง สองหมื่น บาท แล้วแต่การเจรจาอันนี้คืออธิบายให้เข้าใจคอนเซ็ปต์เบื้องต้นง่ายๆ แต่ถ้าจะไปลงลึกให้มันละเอียดมันมันมันก็ต้องละเอียดกว่านี้นะ เช่นอัตราห้องว่างเท่าไหร่ค่าบริหารจัดการกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าซ่อมแซม แบบนี้ก็ต้องใส่เข้าไปนะครับอยู่ที่การเจรจาจากเจ้าของ ว่า เขา อ่า สบายใจอยู่ที่เท่าไหร่เขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้เขาโอเคเราโอเคทั้งสองฝั่งตกลงสัญญาก็เกิดเราก็ไปบริหารจัดการนะครับ คอนเซปต์ข้อนี้ประมาณนี้การเสนอขอเช่าสิ่งที่ต้องรู้ก็คือ มีแค่นี้ครับรู้ตัวเอง รู้คู่แข่ง แล้วก็ ไปเสนอขอเช่ามาให้มันมีกำไร นะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ โอ้สิบแปดนาที แป๊บเดียว โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวต่อเลยผมอาจจะพูดทั้งหมดอ่ะสี่คลิปวันนี้สั้นอ่าเป็นคลิปสั้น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 หัวข้อต่อไปหัวข้อต่อไปอันนี้เลย keyword เลยเมื่อคืน ขยี้กันมันมากตรงนี้ อ่าเรื่องการเจรจาต่อรอง เรื่องระยะเวลาสัญญาและเงินลงทุนแรกเข้า ใช้เงินลงทุนไอ้ตรงนี้อาจจะเขียนได้เลยว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าโดยใช้สิทธิการเช่า อะไรเขาเรียกโดยใช้เงินศูนย์บาทหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนะคือไม่ใช้เงินตัวเองอ่ะพูดง่ายๆการลงทุนในสิทธิการเช่า โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุน ตัวเองเลย เงินทุนศูนย์บาทนะครับ อ๋อใช้ได้ใช้ได้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อ่าอันนี้ยาวแล้วนี่สิบสิบสิบเก้าแล้วนะครับอันนี้ขอจบ คลิปนี้แค่นี้เดี๋ยวมา อี พี ต่อเลย นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ